สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับน้องภูมิกับแม่หญิงก็ขึ้นมาถึงที่ห้องพักแล้วนะครับ ที่บาโคนี่คอร์ทยาร์ดนะครับ โอเค นี่เลยเดี๋ยวเรามาดูห้องกันก่อนดีกว่า พอเข้ามาห้องครั้งแรกนะครับ นี่เบบี้ภูมิก็ชอบเลยนะครับ ยิ้มใหญ่เลยนะครับ นี่ <laughs> เจอห้องนี้นะครับ ดู โอ้พอเข้ามานี่เจอครัวก่อนเลยน้องภูมินี่ครับ มีเตาไฟฟ้าให้ด้วย แล้วก็มี เตาอบไมโครเวฟนะครับ มีกาต้มน้ำร้อนนะครับโอ้ข้างบน ก็มีที่ดูดควันด้วย แล้วก็มีตู้ให้นะครับ มีซิงค์ล้างจานด้วยนะครับ โอ้ ตู้เย็นยังใหญ่เลย เดี๋ยวดูในตู้เย็นก่อนมีอะไรบ้าง นี่ มีน้ำให้สามขวด แล้วก็ตู้เย็นใหญ่ๆ โอ้โห ส่วนโซนนี้นะครับ เข้ามาจากห้องประตูนี่ เราก็จะเป็นห้องรับแขกก่อนเลย อ่ะ ให้น้องภูมิพาทัวร์ อะไรครับ อ๋อเขามีน้องภูมิบอกว่าเขาจะมีเมนูอาหารให้สั่งด้วย
เมนูเด็ก
เมนูสำหรับเด็กนะครับ นี่
เป็นไฟราย
เฟรนช์ฟรายนี่นะครับก็เป็นบราโคนี่คิดเมนู นี่นะครับ อ่ะเดี๋ยวน้องภูมิจะพาไปดูห้องนอนต่อครับ พาไปดูห้องไหนก่อน เอ๊ะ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 ตรงนี้มีประตูปิด ตรงนี้มีประตูปิด ตรงนี้มีประตูปิดเปิดด้วยนะครับ ไม่ให้พ่อเข้านะครับ เอ้าแล้วพ่อจะเข้าไปยังไงเอ้า ห้องนอนนี่ ห้องนอนก็เป็นเตียงใหญ่นะครับ โอ้โห ห้องนอนกว้างมากเลย นี่ครับ แยกเป็นสัดส่วนนะครับ เพราะว่ามีตัว อ่า มีแอร์ข้างใน แยกกับแอร์ข้างนอกเลยนะครับ โอ้โห อ่ะ น้องภูมิอยากให้ทุกคนดูวิว โอ้โห วันนี้เราก็พักกันที่ชั้นสองนะครับ ซึ่งเมื่อกี้ ที่บราโคนี่เนี่ยก็มีถึงเจ็ดตึกเลยนะครับ เราก็ได้ตึกสองนะ นี่นะครับ มีชุดคลุมให้สองชุด แล้วก็มีตู้เซฟ มีร่มให้ด้วย ไอไปดูห้องน้ำกันครับ น้องภูมิพาไปแล้ว โอ้โห ห้องน้ำเข้ามาก็จะเป็นอ่างล้างหน้านะครับ แล้วก็กระจกบานใหญ่เลยนะครับ เอวโอ้โห น้องภูมิมาเจออ่างอาบน้ำอีกแล้ว โอ้ได้เล่นน้ำอีกแล้วเนี่ย เอ๊ะ โอ้โห แล้วมีชักโครกนี่ มีตุ่มอะไรเต็มหมดเลยเนี่ย เป็นระบบอัตโนมัติหมดเลยนะครับเนี่ย โอ้โห ห้องน้ำก็ใหญ่เลยนะครับ ฮะ อะไรครับ
ยังไม่ลง
ยังไม่ลง โอ้โห น้องภูมิจะเล่นน้ำก่อนเลยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นห้องอาบน้ำนะครับ กั้นด้วยกระจกนะครับ เอ้า <laughs> น้องภูมิอยู่นี่ น้องภูมิบอกอยู่นี่นะครับ โอ้โห ฮะ ให้พ่อหมอบด้วยนะครับบอกกลัวกลัวกลัวเฮ้ย ไปตรงนั้นเจอแม่บอกว่าเอ้ย เจอแล้วเจอแล้ว เฮ้ยหาแม่เจอแล้วนะครับเปิดทีวีเดี๋ยวให้แม่เปิดให้ ตอนนี้นะครับอาหารของเราก็มาแล้วนะครับโอ้โห มีอะไรบ้างเนี่ยอันนี้มีไก่กับเฟรนช์ฟราย
เป็นชุดเด็กอันเนี้ยชุดเด็ก
เป็นชุดของเด็กนะครับ
ใช่
นี่แล้วแม่ก็สั่งส้มตำมาอันนี้เป็นทอดมันปะเนี่ย
ทอดมันกุ้ง
อืมแล้วเนี่ย
อ๋อไก่ย่างจิ้มแจ่วน้ำจิ้มแจ่ว
ไก่ย่างน้ำจิ้มแจ่วแล้วก็มี อะไรเนี่ย
ข้าวผัดทะเลเอ้ยกะเพราทะเล
กะเพราทะเลนะครับ อ่าตอนนี้เราก็แกะถุงใสออกมาแล้วนะครับเขาซีลมาอย่างดีเลยนะนี่โอ้โหป้าเรามากินกันเลยน้องภูมิ
เดี๋ยว แม่ล้างมือ